สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ คอกควายนะครับ เสา24ต้นนะฮะ นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะครับผมใน คลิปนะครับ จะเป็น คอกควายนะครับเสา24ต้นนะฮะ เนี่ย24ต้น3แถวนะครับผม เนี่ย ทำแบบประหยัดนะครับผม ทำแบบประหยัดแบบไหนฮะเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ เนี่ย ก่อนอื่นก็ จะให้ดูข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในนะฮะ เนี่ย จะดู บริเวณรอบนอกก่อนนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้นะ ก็ใช้ไม้นะครับ ตามที่หาได้นะ ตามที่เราหาได้ นะ อย่างเช่นพวกเสานะที่เอามาทำนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่คือคอกควายเสา24ต้นนะฮะ เนี่ยให้ดูรอบๆนะครับ ส่วนข้างบนก็ เสร็จแล้วนะฮะก็เหลือแต่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็เหลือไว้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูฝั่งนู้นกันนะฮะ นี่ครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จ เมื่อวานนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ครับผมคอกควายเสา24ต้นนะครับ3แถวนะฮะ จำนวนห้องนะครับ จำนวน10ห้องนะฮะซ้ายขวานะอย่างละ5นะครับ ตรงกลางจะเป็นที่เดินนะ ที่เดินอ่ะเดี๋ยว เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นแบบไหนนะ เนี่ยอันนี้คือ ด้านในนะครับ ด้านในของเรานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น แถวกลางนะครับช่องกลางที่ จะให้รถ วิ่งผ่านได้นะฮะ นี่ครับ ขนาดก็ ความกว้างก็4เมตรนะฮะ4เมตรพอดีนะครับผมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปให้สุดเลยนะครับ เนี่ยทำแบบประหยัดนะครับผม เนี่ยครับผม นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ทางเข้านะฮะ ส่วน ตัวห้องนะครับซ้ายกับขวานะครับ อย่างละ5ห้องนะฮะ จะมีความกว้างนะครับ ความกว้าง ห้องละนะครับ4 คูณ 5 เมตรนะครับ เนี่ย แต่ละห้องนะครับ4 คูณ 5 เมตรนะ ฝั่งละ5ห้องนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ดูข้างบนกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ฮะ เดี๋ยว ไปดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับอย่างละ5ห้องนะ เนี่ย ห้องกว้างคูณยาว ห้องละ4 คูณ 5 เมตรนะครับผมก็จะ ถือว่ากว้างนิดนึง <laughs> ครับ เนี่ยโอเคนะฮะ ขนาด ได้รับทราบกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู เสาที่ใช้ทำนะครับเสาที่ใช้ทำก็ เป็นเสาจำนวน24ต้นนะฮะ24ต้น24เสานะ เดี๋ยวมาแนะนำเสากลางก่อนนะ มาพูดถึงเสากลางก่อน เสาตรงกลางนะฮะ2แถวนะฮะ12ต้นนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ ป่านะครับจะเป็นประดู่นะ แล้วก็ก้านฮุง นะส่วนมากก็จะเป็นประดู่ซะส่วนใหญ่นะฮะ อย่างเช่นต้นนี้นะครับผม เนี่ยจะเป็นประดู่นะครับผม เนี่ย ความสูงเท่าไหร่นะครับ ความสูงเสากลาง2แถวนะจะอยู่ ที่4เมตรฮะ4เมตรจากพื้นฮะ เนี่ยถึงดั้งนะฮะ ตัวขือดั้งนะฮะ4เมตร นะครับผม ฝังดินเท่าไหร่ฝังดินนี้ ฝังลงไป50เซนครับ50เซน ส่วนมากก็จะเป็นไม้ประดู่นะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไปดู เสาข้างนะฮะ เสาข้างนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ความสูงจากพื้นนะ3 เมตรนะครับผมฝังดินนะครับ ลงไป50 เมตรเอ้ยไม่ใช่50 เซนนะครับ จากพื้น สู่ เนี่ย ปลายนะครับก็ สูง3 เมตรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เสาไม้เก่านะครับ ที่เราได้ซื้อมานะครับ เนี่ยแต่ ต้นนี้จะเป็นประดู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นประดู่นะครับก็กับไม้ก้านหุงนะแล้วก็เสาไม้เก่า นะครับ โอเคนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสาข้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเสาไม้เก่านะ แถบนี้เป็นเสาไม้เก่าทั้งแถวเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วมาดูข้างบนกันนะครับ ข้างบนเรามีอะไรบ้างนะครับข้างบนเราก็ พวกไม้แปรนะฮะภาษาอีสานก็เรียกว่า สยัวนะครับ เราก็จะใช้เป็นไม้ ยูคานะครับลำใหญ่ๆนะเนี่ย ทำมา แต่ว่าตัว ภาษาอีสานว่ารัดคอนะครับเราก็จะใช้พวกไม้หน้าสี่นะครับ เนี่ยพวกไม้ยาวๆไม้ยาวๆเนี่ย ไม้หน้าสี่นะครับ ไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้อแข็งครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง ตรงดั้ง ตัวนี้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะ เป็นไม้นี้หน้า ไม่ใช่สิไม้หน้าห้าไม้หน้าห้าเหมือนกัน นะ ตัวนี้ก็เป็นไม้หน้าห้านะพวกรัดคอนะ ที่เขาเรียกภาษาอีสาน ไม้เนี่ยฮะ ไม้หน้าห้าครับไม่ใช่หน้าสี่ฮะพูดผิดนะ เนี่ยเราก็ใช้ยูคานะลำใหญ่ๆนะครับ ตัวที่เป็นไม้แปรเนี่ย ไม้เครื่องมันนะใช้ยูคาลำใหญ่ๆนะครับ ถือว่ายาวพอสมควรนะครับผม ข้อดีไม้ยูคานะครับจะอยู่ในร่มแล้วแบบ จะทนนะฮะ อยู่ในร่มเขาจะทนนะเวลา เขาแห้ง แห้งขึ้นมาอะไรเงี้ยครับมันจะทนมากๆแต่คลองเดียวอย่าให้โดนน้ำนะครับ จะอยู่ได้นานนะครับผมถ้าเขาอยู่ในร่มครับไม้ยูคา ส่วนตัวหลังคานะครับ ที่เราเห็นก็ จะเป็นสังกะสีธรรมดานะฮะสังกะสีรอนใหญ่นะฮะประหยัดนิดนึงนะครับผม <laughs> เนี่ยสังกะสีเท่าที่เห็นนะ ไม่ใช่เมทัลชีตนะ จะเป็นหลังคานะครับผม หลังคาสังกะสีนะครับ สังกะสีรอนใหญ่ ตาดาวนะครับ ที่เราใช้กัน จะมีตาดาว ตาตองหนึ่งนะครับ แล้วก็โกลเด้นแบ็กนะ พวกยาวๆ จะเป็นพวกตาดาวครับ ส่วนพวกสั้นๆนะฮะพวก5ฟุต ก็จะมีตองหนึ่งนะครับ ตาตองหนึ่งแล้วก็ตาโกลเด้นแบ็ก นะฮะที่เราไป เอามาจาก โกลเด้นเฮามานะครับ นี่ครับผม ให้ดูรอบๆนะ คนก็ถามเยอะนะฮะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เราก็ ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับผม ยินดีที่จะแบ่งปันนะฮะยินดีที่เรายินดีที่จะ แบ่งปันความรู้นะฮะ ไม่ได้กักไว้นะครับผม ยินดีที่แบบ จะรีวิวให้ดูนะครับผม นี่ฮะ เนี่ยแบบประหยัดนะครับ ค่าช่างก็ ไม่มีนะครับ เพราะว่า ทาง ญาติทางพ่อทางอะไรก็เป็นช่างกันอยู่แล้วนะก็ช่วยๆกันทำนะเก่งมากเลย <laughs> ทำได้ขนาดนี้นะครับ สุดยอดมากนะ ต้องขอบคุณ ทาง พ่อๆนะครับ พ่อทั้งสองฝ่ายแล้วก็ ทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ สามารถทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบพระคุณมากๆครับผม นี่ฮะ นี่ฮะแบบประหยัดครับผม เนี่ยแบบประหยัดนะฮะ รวมๆงบประมาณก็ มีคนถามมาเยอะนะว่าเท่าไหร่นะครับ หมดไปเท่าไหร่ รวมๆก็ เท่าที่คำนวณดูนะครับ ก็ ประมาณ 90,000 บาทนะครับผมประมาณนี้ฮะ เพราะว่าเราใช้ วัสดุใช้ไม้ใช้อะไรที่แบบ พอหาได้นะฮะ เดี๋ยวไปดู ข้างๆกันครับ นี่ฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับ ฟาร์มเป็นคอกนะครับที่ จะทำให้เป็นมาตรฐานนิดนึงนะฮะ โดยใช้งบที่ประหยัดนะครับผม โอเคครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวก็ เราค่อยมาพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับ ยังไงก็ ขอสวัสดีครับผมครับ